ถูกข้าวขวัญ
เอาเบิ่ง
คิดว่าอะไรเท่าไหร่
เฮ็ดหยังไงแท้
นี่ยาขาว
มาพาขวัญบ่เกินสองพัน
โอ้ยเขาเก้าสั้น เขาเฮ็ดตั้งเนาะเขาเฮ็ดตั้งสูงมันกัน
เขาเฮ็ดได้คือกันบ่บ่เคยมันก็เป็นจังซี่
เขาเฮ็ดตั้งสูง
ไม่เก้ไปและบ่นะ
เด้มาแล้ว
เจอแล้ว เดี๋ยวได้คุยมากับ
อืมขึ้นก้อนข้าวสาร
กับที่ไปเอาเอาพัดเต้นเอาพาแสลมห้องแม่ เอาพาแสลมพาเต้นอยู่น้ำเราก็ไปเอาสากอยู่วัด
เอาเต้นไปใส่สั
ปูพื้นอีกว่า
บ่เต้นแม่บริการ
ผ้าผ้าเต้นอันนี้ไงผ้าอันที่คน
เขาเต้นปูพื้น
ผ้าเต้นปูปูทาง
เจ้าว่าปูในศาสตร์เขาก็เปลี่ยน
แล้วก็เอาสากสากปูให้เขาจะถอดเกินย่างเข้ามาเลยสินะ
ศาสตร์เขาสิเปลี่ยนเหมือนนี่ฉันว่าปูผ้าเต้น
พาขวัญวัดปง
มันยังบ่มีขี้ดิน
ใส่
เป้า
คือในเมษาเขาไม่ได้ปูให้เฮาดิ
นี่ นี่พาขวัญวัดปงเป้า
เอาสากวัดคุณแม่ยาวแท้
จ้างเขาห้าร้อย
มันจะบ่มีขี้ดินย่างเข้าไปเลย
ว่ามันบาศาสตร์อัน ทางในศาสตร์
คัน
เอา
ข้างใน
ไปจ้างห้าร้อยคือบ่มาจ้างกูบ่
ก็สิบ่ทอด ถุงเท้าบ่ทอดอันเกิบ
จ้า
เออถอดเกิบแล้ว
ไว้บ่
เขาบ่มาจ้างแล้วสัน
ย่างเข้ามาเลยคุณ
สำคัญ
สิน
ซุมเจ้ากับประตูเงิน
กับผม
สันสินบ่มีเขาไม่มาจ้าง
ยาว ยาวเข้าไป
เอ๊ะไปกลับเลยเด้อไปเล่นเลย
เอามาให้ใช้ใช้เอวมาฝึกเตีย
แล้วเขาไม่เฮ็ดหรอบ่ เขาไม่เฮ็ดหรอบ่
เดี๋ยวประตูสุดท้ายละ
มาไปเฮ็ดยังล่ะไปกินข้าวซะก่อนคน
เด็กเขาคล้อง
อีนางนางกูกับมึงเด้อ
กินข้าว
กูจะประตูสุดท้ายละ
คือข้องทอง
เอาเฮากับยืมมาก็ใช้เอวเพิ่นนี่ล่ะ
พอห้าร้อยบาท
นี่แหละซอยน้ำกูนี่
กดสวยออกไป ดึงสวยสุดท้ายเลย
นี่บาทใช้ซอยกู
อาเขาทองข้องทอง
เจ้าเอาหลายแล้วเขาเมียเลือกใส่ประตูหลายใส่ซอยหลาย
เอาซอยไปบ่ได้เดี๋ยวสิ่งมาเล่นตัวเพิ่น
สิโทรบอกนักกอดอยู่นักกอดเอ้ยประตูเพียบเด้อมืออื่นนี่เตรียมซองไว้เลยพ่อย่างเขาเข้าใจปั้มอยู่
จ้างคล้องแหละแต่ว่า เขาคล้องไหม
ฮะ
ไปว่าเขาหลองคล้องไหมบ่ เรียกเขาคล้อง
คล้องแล้วเขาก็เจ็บใบก็จ้างมาคล้องใหม่
บ่เดี๋ยวเขาบ่คล้องไม่แล้วเขาคล้องบาทไม่เพิ่นเนาะ
คล้อง
เขาหลอกชื่อกันเลยเขากระตุ้มไม่แล้วเลย
ต้องบาดเก่าเลย
เขาเขาเอาพักก่อนไปบังเจ้าสาวว่าเห็นว่าเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว
เช่นเดียวนั่นแหละ
แม่นอยู่ดอก
ป้าขวัญแค่นี้จะป้าขวัญเอามาส่ง
เอาพักก่อนไป ตั้งบังเลยไม่เห็นว่าเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวตั้งบังเอาเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวไปยืดยี่ยืดเก๋เลย
บัวเขากระเทียม เขากระซิบอันทำชีเนาะ
ข้องที่เสียก็ได้สอง
พยายามกันน้อยๆเนาะ
ข้องนี้จะหัก
คนคนเตี้ยๆอวบๆคนเตี้ยๆอวบๆเลย
เอาว่าคล้องกี่เทียนแล้วไผมาคล้องกี่เทียนเจ้า
ข้องทะเลไปว่าข้องข้องละสู้ก่อนข้อง
เอากับข้องบาทหนึ่งบาทไม่มันสองบาท
อันนี้ก็บาทไหมนี่ บาทไหมนี่มันบาทสองบาทเนาะทองมัน
ไม่
ทองมันสอง
สองบาท
สองบาท
บาทเออ
เออที่ไปสิมาบาทเดียวมาคล้องนั่นไว้มันเป็นพิงหีตีทิ้งไปสิไปเจ้ามาคล้องบาทเดียวขึ้นมาคล้อง
มาก้อนกับข้อง
มาคล้องเจ้าสองบาท
เอาคือของอีผู้นี่แล้วเรียงซ้ำสามบาทกันเอาข้องไม่ละสามบาท
ที่ผู้เท่าไหร่ละมึง
สามบาทห้าสิบบางหัน
มึงนึงนี่ห้าแสนทองหนักสามบาทห้าสิบมันก็อีกซ้ำห้าแสนอีกซ้ำสามบาท
สองบาทอีก
อืม
นี่เราทำ
หกแสนทองหนักล้านหนึ่งอูเบาตัวหกแสน หกบาทหกบาททองหนัก
ด้านหนึ่ง
วัน
ทองหนักหกบาทเงินล้านหนึ่ง
ทองหนักหกบาทล้านหนึ่ง
ด้านหนึ่ง
ทองหนักหก
เออ
รวมหมด
บาท
เออรวมหมด
เออ
รวมหมดเป็นด้านกว่า
ด้านกว่าค่ะ
หกบาทเป็นเท่าไหร่แต่จะว่าบาทละสี่หมื่นก็สองแสนสี่
ด้านกว่า แต่เขาหลอกมันก็หาแสน
สี่สี่
ถ้าหนักก็หาแสน
เออ
เป็นด้าน ก็ด้านกว่าตัวเป็นทง
ด้านกว่า สันติพยาบาล พบแพทย์เขายังไม่ได้เอาแล้วหลักล้าน หลักสามล้าน
เวลานี้บูดที่บ้านอยู่ถูกคืน อะไรอยู่
เทมันอยู่มา
ห่อแม่ห่อ
เทว่า
โอ้ยดาว
พอใส่กระทงเหรอ
ห่อห่อผมเหรอ
บ้า เขาที่นั่งเลยยังขิง
เป็นหนาไปไม่เคยอยู่
เออเก่งเถอะ เก่งยังไหวงาม
นี่ตรงพันหน้าเดียวหน้าเดียวโกงไม่สกุล
ดูเงิน
เอกเอาเถอะ
นะนะเอาสารมาผูก
เรากินหมดเนี่ย
กันไม่เคยยิงกันก็
โอ้ยอิ่มจังเลยใช่ป่ะ
อิ่มจังมันแบบถุงยางอยู่ครบมา
ได้แล้วครับ
อารมณ์แบบขุนกันนอน
ไหนนะ
มันแต่ง
ถุงยางอยู่
มันแต่งโม่กับนี้นะมันกินเนี่ย
บอกแล้ว
ว่ามีนี่เก็บ
งอน อันนั้นน้องอิ่มจังถุงยางอยู่ครบแบบ
ชื่อเก่ง
เสียงมาซื้อสิมาก้อยก้อย
โอ้ยกินที่อะไรกินเกี่ยวเลย
มาแล้วมันกินถุงมันเบิด
แม่
ไก่มาเห็นกับบ้าน
เบิก
พอไปซื้อน้ำแขกขึ้นมาสาวคนเอาต่อเลย พอเยถึงว่า ทีแรกพอเยถึงว่าสองร้อยห้าสิบนะ เออทีแรกก็บอแม่
เขาแถมอยู่นะ เบียร์เบียร์ตัวร่างไม่สิ้นกับเบอร์สามโลกล้อง
เลยว่า สองร้อยแถมใหญ่ในตู้ไงอุ้ยอยู่นะ นี่ว่าไอ้โลสามขีด
เอาก็เอาแบบประเทศเบ้า กูเมาแล้วกูเหี่ยวจะส่งนี่
นางมาทันมาสักกินเอามาแบบเรา
เทมาพากันร้องเพลง
เพราะไม่อยากแขนยาวขับปาก
คือคือคือยินได้เสียงแหน่
เอาแล้วก็ถามไป
ร้องเพลงหนุ่มหวาน
นางเขาซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติกค่ะเด็ก
เขาไม่ได้บอก
ตัวมาอยู่ในกิ่ง
ซื้อเขาได้
ของมาให้
ไม่ได้บอกลงเลย
ไม่มีรถเมล์ยังไปซื้ออย่างนี้ตัว
บริง่าย
มันเป็นนางภาษาจีน
โอ้ยเขาเอาช่อดอกไม้ซุ่มมันที่มาเด็ก ซุ่มนี่นั่นใส่ ยอม ถ้าขวน
ก็ไปต้องเอาใบตองซื้อใบตองรุ่นนั้น
นี่แม่ไข่
เกียว
ซุ่มมัน
เฮ็ดเร็ว
ผ่านี่เป็นเจ้าน่ะ
ยังบ่ได้ฟัง
อันนี้ข้างไม่รู้อย่างนั้น
ถูกละสี่บาท
เอาเมีย เอาเมียเอาไปเอาไป
เปิดร้านอยู่บอก
มักมันก็เลย
ยังไปอยู่หนังเปิดเปิดกินก็เช้ายันไม่เปย์ที่เปย์
เห็นได้
เปย์
ยายแดงบอกอยู่
อันนี้เงาเอาไว้เลย
โอ้แค่เราจะทำนี่แหละ
มันก็ขาดมันได้ฉีด
ที่สว่าง เออเรียน เพราะเขาไม่เคยเห็นงาน
ลูกเขาเคารพแม่ มักยังก็เลย
ลูกไอ้
เออ
ลูกมันกี่ไกลมา เขาถอดได้
สวยเนาะ เพราะเพิ่นบอกลงมาเนาะกูว่าเอามาเบิ่งนะครับ
เฮ้ยมันน่ะ
ช่วยเฮา
ไม่ถึงเลย
ช่วยช่วยไม่ได้งอนไปเล่นนกเวท
เออมันได้มาแม่เนี่ยเพิ่นว่ามาอย่างเพิ่นว่าที่ได้มาเพิ่นว่าเพิ่นรู้จักว่าหลานเพิ่นเล่นบักเบ
เออ
มันยังมานั่งอยู่นี่อยู่บักเบ
ถ้าเป็นพยาบาล
เออ
เขาทำได้เป็นยัง
เออ
พูดสีมานั่งอยู่ตัว
เบสนี่ล่ะ
เนี่ยพอปีก็อยากทำให้กิน
มันก็บ่เป็นคนที่ได้เลย
ที่เราบอกกันค่ะ
มาอะไร
ต้องเฮ็ดเลยนะเฮ็ดลูกเขาเป็นห้องงามเถอะเขากล้องใช้ผ้าขวัญเจ้าเฮ็ดเป็นไหนผ้าขวัญงามขวัญจับ
ค่อย
ว่าได้เฮ็ดง่ายครับอันชายแคนนั่นเขาคล้องใส่เห็นบ่ได้เขาเฮ็ดหอยยางๆ
เห็นเบิดเห็นเบิดเนี่ย
ใส่ใส่เลย
แล้วก็มอง
อยากกินเขาเลย
เทลงกับมอง
นี่ใช้ไอ้หนิไปด้านมือมาซื้อเขาก่อนไปเถอะนะกล้วยเขาเฮ็ดอันแบบกล้วยอันจอมมันน่ะเขาเฮ็ดขีดได้ยัง
แค่จีบก็ได้
แล้ว
แล้วจีแม่แบบอันนั้นเขาจ้าง
เขาก็ไม่ได้จ้างนะเขาเฮ็ดรถของเขา
แค่แต่
เฮ็ดอะไรเจ้าสิเฮ็ดกันยังว่าเขาก็ได้เฮ็ดเนี่ยยายมีคนมีสีเขารุ่นไทยไม่เอาแบบนั้น
ตรงนี้มีอย่างเดียวเลยเรามีศิลปะ
นางผู้เฮ็ดเป็น
ในงาน
น้ำแข็ง
ไม่ใช่จองต้องก็อย่าง
มาสิเขาคนเขา
เอากินได้ไหมกินเลย
ตอนเนี้ย
แล้วก็มา
โอ้ยแค่เขามาเขาก็ไปหาเขาอ่ะ
ใช่
ใช่เขาเด้อ
เออ
มันโม่มัน
เอาตอนนั้นคนตอนนั้นตีกันแล้วเราเราเป็นนาย
โอ้ยน้ำกระปุ่งกู
ใส่เยอะ
กูก็ลูก
แล้วพยานเขาเอา
สิไปเอามาส่งมาจากไหนก็เดี๋ยวอีปีใหญ่อีแม่อีปีเป็นใหญ่อีพ่อ
ผมมาผมมาเขาก็ลงตรงแล้ว
เขามาในนามใจทั้งที่
ใหญ่ทั้งที่หลาน
เขาเขาอายุเจ็ดสิบปีเขา
เป็นป้าซื่อ
ป้าเลยนะเด็กป้าหน่อยเป็นป้าด้วยแหละเขาส่งสิ่งนี้
ชมกันตาม
เอ๊ะ
ชมกูก็ว่าเอา
แล้วว่า
บักนาตัวนี้
ว่าถิ่นคุณอย่างอย่าเถียงกูไร
อยากจะให้เขาบอกว่าเจ้าพัง
เอาอย่างให้กูจับก็มึง
นักพวกประหัตตัวนั้น
ไปห้าพยายามกูบอกว่าเงินกูเห็นกูมาแต่ผมนี่แหละกูมานี่แล้วกูก็ไป
บ่มีเงินกระทมบุญทมทุนเก่าก็ได้อีล่ะ
มีว่ามีกูก็ว่าเอา
อีลูกน้องแล้วก็ไต่อีป้าน้องก็ได้ว่า
ก็สั่งอันดานกูว่าบางเรื่องกันมันบ่เป็น
สาวพลอยอันผู้ไต่นั่นบ่ได้ใส่
ใส่แม่ของจากกันนั่นเองบ้าอะไรหยัง
คอยได้ใส่อันเอาซินนี่แล้วให้คอยอันซินนี่อัน
อืม
เออเออ
ไล่กูไล่
ไก่
กินข้าวเอาครบยี่สิบนาที
กูจะไปหลอกเรา
มาคุณหัวใจมาถึงเลยอ่ะ
สมมาบุญนะคุณ
ว่าคุณว่าคุณมันอยู่ในหัวใจนี่บุญคุณมันหนีมันก็หนี
ไม่หรอก
เจ้าว่าอยากได้อย่างเขา
เคยเห็นหรอลงวัดในบาปจิตเบียดได้บุญเลยได้เห็นอยู่
ลงมา
เจ้าเจ้าจะได้ฟังพระมหาเทศได้บาทเลย
เอา
ใช้ของจริงก็บอกเลย
เออเทใส่เลย
เรียกว่ามาหาที่อย่าง
ก้อยจิ้น
เอาไปแล้วอย่าง
ไก่
ถ้ากินมาต้องก็มาหา
สามโมงแล้วล่ะ
ไม่กินเมื่อรักแม่รักแม่รักแม่
นี่ไก่นี่ไก่แม่ยังคือไว้คือ
แก้วกินแก้ว
นี่เก่งเก่งว่า
มาแกงงูเลยกินเลยพี่อืมแจกเราซิมน่ะ
ผมนึกให้คน
ที่ไผ่บอกก้อยก็ได้ก้อยจิ้นเทียนเขา
ก็ค่อยตัวข่อยก็ซอยมาข่อยก็ยังว่า
ไปเจ้ากูว่า
เจ้าเว้ย
เอาหีเวมแล้วกูย่านบ่พอกินบ่ก้อยมาบ่ได้ตักเอาเบิดเท่าล่ะอุ้ย
บ่แม่นมันเบิดอยู่บัดนี้เพิ่นเลยว่า อันจะพึ่งไปเด้อไม่ไงแดงและแดนน้ำก้นข่อยอัน
อัน
ข่อยว่าไว้ให้เอากินซะ
ย่อมาบ่ทันหาอยู่คุณเบิดละทางพี่โอ้มาคือหังกูแต่ว่ากู
แกเทออก
ปานนี้อันไม่ไงแดงก็ได้แล่นไปเอาไข่ถุงให้ข่อยเราได้ว่าเอานี่น้อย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 เอา
เมื่อไหร่ที่เราพี่พี่ไป
กับน้ำโคกเอาให้ข่อยกับน้ำโคกกับซีน
พี่น้อง บ่แม่นพี่น้อง
เมื่อที่เราบอกว่า
พี่น้องเขานั่น
เนี่ย
พวกพี่น้องเขานั่นเอาของเขา
ว่าซีนเราก็เอาให้ได้ล่ะ
แล้วอันเขามาหาคนหนึ่งคนหนึ่งแล้วจะพ่อสาคน
เดี๋ยวเรานอน
ว่าเลยบ่แต่บ่เข้าอีกแต่ถอดของนี่ใจเขา
เขากินบ่
กินอยู่เรื่องเขา
น้ำน้ำจุ่มที่กว่าทอด
กินร้านเลย
เขามาตั้งสามก่อนน้ำบักบัก
มันกินบ่ได้หลายดอกมันกินหลายมันกับ
ต้นเบี้ยเรื่องนั้น
ไตมันอันนั้นบ่ทันอะไรรับบ่ทันอะไร
นู่น
บ่ได้ก็หาพระเข้านี่ทุ่มเสี่ยวชินยืนเฮ็ดชาติด้านอยู่ต้องหาพระเข้าอะไรมีไทยโอ้วิได้ใส่ผู้เดียว
แล้วนี่
กับชาวนันขอยก็ได้ไปหาคนพวกนั้นยืนพาเอาก้อยเขาเชียวออกมาเออก้อยออกมาเลี้ยวตากระเบิดได้ไปหาหรอกถ้วยเดียว
น้อย
นั่งกินข้าวบ่
ส่งไป
เพราะพันนะจ๊ะ
แม่ไปเอาพุ่นเข็มอยู่ใส่
ห่อใช่ไหม
นางห่อ
ห่อจะถ่ายอยู่เจ้าเถอะเพิ่นสีอยู่หุ่นเมย์ได้คอยห่อกับ
เข็มแม่เข็มแม่พุ่นแม่ไปเอาเข็มมา
นี่ของคนด้วยพ่อ
ห่อคนละกันอัน
เออเอซิห่อดอกอันใหญ่
นี่หากินไม่หนุนไม่ให้กูฟังฟังกระดาษมาบ่อย
มาไว้เขาคือสิเอาของมันไปนะ
ตะปูเข็มนะ
ๆเอาตะปูไหมตะปู
มันก็มองเลย
เอาตะปู
นี่กูเลี้ยงมันก็มองไปตั้งมันนู่นอันนี้มัน
เอาตะปูเอาตะปูนะเข็มหมดตะปูมันจังอยู่บ่ต้องเอาเข็มหมดตะปู
ตะปูตะปู
โอเคเข้าใจแล้ว
นี่ด้วย
ต้นเหี่ยวเบิดหลังสิแทงใส่
เหี้ยเหี้ย
มันสิแทงใส่กูวะ
คนขับบ่
จาน
อีหยังอีนูนโทรมา
รับมันทำไม
ฮะ
เรามาแค่ฉันที่ไม่มาว่าไปใส่ประเด็กอยู่เทศไปสั่งทำเร็วมันก็จังว่าเทศมันจะอย่างทำเร็ว
แม่ว่าน้ำมันในนี่
ตอกน้อย
แต่เสียง
กินอะไร
กูก็คุ้นเก่งกูงานมา
เราคนกินเลยเขานอนทับ
ยัง
ดูว่ามันว่ากินไม่น่ากิน
ไอ้บอลเปิดไอ้บอลไอ้บอลเปิดเรียกไปให้ปัดตื่นเลย
เพื่อกับมา
แต่ปัดไปเองเลย
ของหวานกินของหวาน
ตึมตึมอยู่
ลงสิ
ปัด
ไปกินของหวานเนาะเจ้าของบดไปกินเนี่ยเขางานเนี่ยเขาสิมีของหวาน
ของหวาน
เจ้าว่ากินเนาะ
ของหวาน
เจ้ากินแบบบ่รู้เรื่องเขาไม่ได้กินน้ำเขาดีจ้ะ
ว่าวของหวาน
เจ้างดขาดขาด
มันเป็นของคนด้วยคุณผู้ชมโอ้ลงไม่มาใช่โค
น่าสนผักเลยอย่าง
ถึงมาหน่อยทำไมเขา
ไหนเนี่ย
บอกว่า
น้องน้องน้อง
เอ้ามันมามันสู้
น้องได้ยินอยู่บอกบอกนะกอดเด้อประตูเยอะ
เมียเลยเจ้าว่าประตูร้ายเกินเลย
สิว่ายกเลิก ยกเลิก
ออกข่าวช่องเจ็ดค่ะ
เตรียมท่าเต้นลูกเตรียมเต้นมือเลย
มันบ่มีรถเจ้าโอ้คนสิเมื่อย
มาเด็กไล่มาขุด
โอ้ขอเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเสียไปตรง
มาขอจะเห็นจังเรียบ
เนี่ยประเทศเตะผู้ละอันเด็กเทียดทางแพงมันตัวเนาะ
นั่นทันใหญ่นั่นทันน้อยนั่นอันนี้มาเฮ็ดอันน้อย
ถีบไปตองเองบอก
อืม
ระบบถีบไปตองเอง
มึงมามาบอกมึงมึงว่าว่าหน้าทุ่มบ่หันมาบอก
เที่ยวว่าแต่
มันน่าจุ๊บไม่ไงอ่ะคือนอนเธอตื่นอยู่กูอยากอ่านคน
งานหักมันเอาเงินไปของมัน
เออคอยบอก
มันสิมาดูเนี่ยไปเนี่ยเอาหูเลย
หางานเขากลับงานเขาจะหัก
ทำมานี่บอก
ทำความไป
หักเงินออกไปทำมันออกไปเลย
ทับไปลบหมดแล้วผู้กระแตหาเนี่ยพอขุดจะก่อน
ให้เพิ่นเติมให้มัน
ไปเจอจะก่อน
เอาลงมาอีกอย่าง
ใบยาวๆเอาไว้ให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นซุ้มใบยาวๆจีกซุ้มใบน้อย
มันมือใส่เลยมันมีเงินมีมามายืมกูมาแล้ว
ที่ไหน
พี่โน
นี่อี
บ้า
ยังคือ
อีนูมีแถเดอร์จำหามาจากใส่เงินทั้งกี่ทีมากวนนี่ค่ะ
เออนี่เดี๋ยววัวมันที่บอยมาแบ่งให้สองหมื่นคนหมื่น
แต่ขนาดลำปางยังไม่อยากซื้ออยู่ย่านเงินเบิด
มาสิไปใส่
เมื่อเมื่อเมื่อกินงานที่เราไม่เอารถเอารถเทมาเราไปมันจะปล่อยเรา
เข้าบัญชีเรียบ
เราเมาเหลาเราเมาเหลาเรา
บ่มีดอกอันบ้านมีเงินในหันเจ้าของก็ยืมผู้
คอยคอยไปกินค่อยมาเขาได้สี่หมื่น
คอยมีเขาว่าประบาทน่ะยืมคนไม่ต้องซื้อโลกขอใช้เงินข่อย
ผมไปหมื่นเออสองหมื่นก็ก็ไปกับไม้นั่นแหละนั่นให้
อุ้ยแพงแต่ว่าไปยืมพังไผ่แล้วใช้หันเจ้าของ
ไปเรียนสูตรอันตอนนั้นเลย
นี่ที่มือเนี่ยลุงเจ็ดพัน
มีเราเมาเหลาเราเราบอกกลับไปกลับมาตั้งเราไปส่งมือ
บ่มีนะจังได้ไปยืมมีไปสิยืมคนเนาะ
กีบมันได้สี่หมื่นบ่ของเราเอาสองหมื่นอีนุ่มหมื่นหนึ่งมาให้แม่เราอีกเป็นพัน
คือว่าให้เมียสามหมื่นอีหนึ่งบาทหมื่น
สามหมื่นไม่ถึง
มันบาทมันบาท
แล้วเรากดวางให้เราติดพันเงิน
บ้าบ่ได้นุ่ง
ว่าแม่นน้อยโพดบ่นะ
บ่ค่ะ
เอาน้อยๆจังซี่บ่กูบ่เคยเฮ็ดดอกว่า
หามีดก็เห็นลุงส่งไป
แม่พันเก่าหันทุกคนตัวบอกคนให้แม่สามหมื่น
ยายนุ่งเฮ็ด
บ่หาแต่พับเครื่องเลยเบิด
เขาพับเพิงเลยมันเตะ
ของบ่คาดิบ่รถพ่อใหญ่แผง
เนี่ยว่าเขาตามมันนี้
มาแม่ไล่กูเฮ็ดเป็นอยู่แล้วเฮ็ดงานอยู่เลย
แล้วก็มาเงินนี่
อืมน้ำตาล
โอ้สิแพงมันอย่างแนวไรสิได้เฮ็ดช่วย
บ่แล้วเอ๊ะบ่บ่กิน
บ่บ่บ่
นั่งบ่กว่าอะไรวะ
บ่กินบ่กิน
นอกจากที่มึงคำเดียวจริง
ไปตกเตะ
น้ำตาล
บ่ายก็คอยตัวบ่ายก็คอยตัวอย่าไปหีดมันแหมอย่าหีดคมมันนี่จากความแตก
เมื่อ
ยังให้มันหลายน้อยใจ
น้ำถือค้อนมึงถือค้อนมึงเรื่องไรง่ายคือป๊อปปี้จากทางเดียว
ที่แบบจะแบบมันมีลูกมันมีเอง
ที่อยากคุมมัน
ซื้อมาแล้วไอ้ฝนเราไม่ได้ได้สีมันมานก่อน
ที่อยากคุมมัน
แต่ว่าสีตอนมานเลยบ่
บนนี้ลูกมันตาย
เออก็ให้ลูกมันตายไปเลย
บ่ตายมันก็อยู่หั่นน่ะ
พันมึงสิแท่งให้มันก็ได้
แห้งให้มันเลยจริง
ว่าฉีดยาคุ้มเลยมันก็แท่งนี่
มันเป็นบาปกรรมเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
มันถ้าได้ยินฉีด
นั่นได้ลูกทุกวันนั้นฉีด
ฉีดยาคุ้มก็หลอก
จะขี่ห้องเขาเป็นใส่
ขายทุกอย่าง
แตกแค่บาทตรงอย่าง
เค็มกับเค็มดูรสกับบ่บ่บ่ถึงกิน
เอาขวดมีอยู่เขาไม่ใส่
โอ้โหพี่โอ้ย พ่อปานั้นมาเป็นหน้าจะฆ่ากันหัวปลาสบายเรามันอยู่ นี่ยังมาอยู่
โอ้ยอันเมื่อคืนนี่น่ะ
เออ นั่นมัน เห็นอยู่ทางแล้วว่า
สมโพนำหาอีหยังอีหยัง
คุณนี่ว่ามันเจ็บของเก่าออกจากตู้มันเจ้าสิ้นเข้าไป มีหัวปลาสบายออกคุณหมาค่ะบ้าเหม็นเน่าก็ไม่กินบอกบอกมาสิเน่าสิเน่าเน่าจังไหนทุกหัวมาจังแม่
เราก็กินไม่มันเน่าเหรอ เน่าที่ไหน เลยมาเรารอหารอไปรอห้องปลาสบาย
ว่ามันเจ้าสิ้นอัดตู้แล้วคนเอาผัวปลาสบายออกมันลุ่มตู้
เอสาวเพชรตก เอาเขาจะไปนะฮะ
อืมจะไปหาอีนุ่ง
ลูกจะมาบอก
บอกไปหากันไปลองพูดบอกอีพิมลงมาแล้วบอก สงสัยเขาจะไปเจอกันไม่ได้
มันไม่สู้บอก ไม่สู้บอกร้อง โอ้ยมาแค่สู้
เต้น
ไม่แล้วก็เข้าพากันไปแล้วค่อยไปแล้วก็เข้ามาคือมาหามีคน เนี่ยเขามาแต่ง
เขาไม่จำเต้นเรื่องมันมีผู้
เออเขาหูจักเงี้ยเขา เข้ามา
ไม่เงี้ยเขาจะมุด
เอาแต่เอาแต่ทางเขาถึง